ไปแค่ปีเดียวนะครับแล้วก็กลับขึ้นมาใหม่แล้วก็งบประมาณ
คลาสสิกแล้วเชิงดีมากๆนะครับสำหรับ
ซึ่งโดนใบเหลืองไปแล้ว
ทางด้านของเซอร์
มาแล้วครับจังหวะนี้สเกให้มาดิยุปิลัม ไหลออกมาโชคลาภ ตัดสินใจยิงด้วยขวาโอ้โห สวยจริงๆครับลูกนี้
โอ้โห
โอ้โห
นี่ครับโชคลาภนะครับศูนย์หน้าซึ่งจังหวะนี้นี่ลง
ฟาบิโอเลอันโดรบาโบซ่าครับลงไปแทน
ลูกฟรีคิกลูกนี้โอ้โห เข้าไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งอารอนดาซิวา
โอ้โห นี่ครับโอ้โหยิงด้วยซ้ายนะครับ บราซิลอยู่แล้วนะครับโอ้แล้วยิงนี่ต้องบอกว่ายิงสุดยอดเลยครับอารอนดาซินวาครับโอ้โหปั่นด้วยซ้าย
เสมอกับ scg สมุทรสงครามไปอย่างสุดมันครับหนึ่งประตูต่อหนึ่ง
ครับก็ทาง scg สมุทรสงครามได้ประตูขึ้นนำก่อนนะครับจากโชคลาภดินแสงนะครับในครึ่งเวลาแรกแล้วก็ครึ่งหลังเป็นอารอนดาซินวานะครับมาปั่นฟรีคิก เป็นประตู